ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพามวล มหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามา มาเบิ่งบรรยากาศกันครับผมเนาะ
โอ้เพิ่นเขียนบอกไว้ว่าให้เขียนบอกไว้เหมือนกัน
ฮะ
นี่สีแดงมหาเฮง
เอา
ช่างเสือ บอกที่ช่างเสือปริศนาอะไรห้าเจ็ดเจ็ดบอกมหาเฮงหน่อย
โอ้ความสูงขององค์ปู่นะครับเนาะ
สูงขององค์ปู่สังกระจาย
โอ้ แดงเบื้องเกิ้งนี่นะ ปาดโทษปาดโทษ
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
งามหลาย
โอ้ความสูงนะครับเนาะ
ครับความสูง
โอ้ ปาดโทษปาดโทษห้าเจ็ดเจ็ดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับซูมเบิ้ง
เข้าไปดูประหยัดไปขอพรจุดไหนก็ได้ แต่เราข้างในเป็นเข้าไปได้อยู่ค่ะ เพราะว่าท่านจะมาตามช่างเฉย
<laughs> สั่งเฉยห้าเจ็ดเจ็ดเขียนไว้นะพี่น้องเอ้ย
แอดก็เลย
อืม
แอบไปด้านนี้
อืม
สายบุญจะไปขอพรก็ได้
ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมายังไงอ่ะฟ้า
เดือนไหน
เออแจ้งจางปางอยู่
สวยไหมครับองค์ปู่สังกระจาย
นี่แหละครับผมเนาะ องค์ปู่พญานาคหัวตาหัวตาสั่งแล้วครับผมเนาะ
สายเข้าใครจะโทรมาอีกว่าช่างเสือ
<laughs> เอานะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับผมสำหรับมื้อนี้ นะครับเนาะองค์ปู่ นะครับเนาะองค์ปู่ก็สร้างนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่ รอติดตามไปกันนะครับเนาะ ครับผมครับหัวละข้างกะ เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหัวละข้างเนาะครับเนาะ
มือเจ้ามีผู้ตามาตรวจช่างเสือเลยไม่น่าหน่อย
ตัวตา
ตรวจตาแบบไหนตรวจตา
ตัวตาแบบใดพี่น้อง
แบบไหนมาให้ไปดูส่อง
ตาก็มีสองหน่วย ตาก็มีสองหน่วย
แต่ว่าโอ้สวยค่ะ
แต่ว่าตัวแดงเมืองเกิ่งนี่นะพี่น้องเด้อ เออมันเขียนไว้หั่นน่ะนะเออ
ดูดูดู
ห้าเจ็ดเจ็ดครับ
เอฟซีเพิ่นที่โชคที่หลับ ตรวจตาไว้
อ่าปูบอกว่าจะมาตรวจตา
ขยายขึ้นให้พี่น้อง เอฟ ซี หน่อยนะคะ แคปภาพด้วยค่ะเด้อ
ตาอ่ามีหยังพี่น้อง
มีอย่างผิดสังเกตบ่ไหม
ตั้งชื่อว่ามาตรวจตา
เออทีนี้เนี่ยมองไปก็เห็นสีแดงโอ
อืม อืม้
ช่างเสยเนี่ย
อืม
<laughs> ไม่มีคนอยู่ข้างล่างไม่มีอะไรหรอก เออ
ลมแห้งครับผมเนาะ
ลมแรงลมแรง เอาตรวจตาล่องเมืองมาไม่หน่อยหน่อยเนาะ
มาตรวจตาครับผมเนาะ
แอดก็ได้ยินวางสั่นแล้วว่าตรวจตาจักสิตรวจแบบไหน
ตาก็ยังเป็นคู่
เออมองลงแบบ
อ่ากลมกลม
เมตตามากเลยนะคะ
กลมกลมๆนะครับเนาะ
แมนแมนแมน
เป็นคู่นะครับเนาะ
อืม สวยมากนะแม่ครูเนาะ
ครับผมเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าปู่บอกให้มาตรวจตา
เออนี่แหละแอดก็ส่องอยู่นี่
อืม
สวัสดีค่ะ พี่ อันโอ้ยคนยิ่งลุก นี่ค่ะสวัสดีค่ะเอฟ
อ่าตอนร้อนๆนั่นก็แดดกำลังแห้ง
วันนี้วันที่ยี่สิบสองเด้อปู่ตาว่าสิพามาตรวจตาว่าสั่น
เออมาพร้อมกับเดือนไงเจ้า
ห้าเจ็ดเจ็ด แล้วพ่อแม่สิมาตรวจตาแม่อันปู่อันนี้ล่ะแม่ล่ะ
<laughs> เออ
ปู่สังกะจายว่าสั่นสิ
แมน
ปู
มาตรวจตาเบิ่งว่าสั่น
เออมองอื่นมาตรวจมาตรวจตะปูสัง
ปูสังกระจาย
เออสิมาตรวจตาเบิ่งว่าสร้าง
กระจาย
<laughs>
เสือนี่สิเสือบ่ว่าสั่นสิเสือสมชื่อบ่ว่าสั่น
เออ
มากก็เลยเห็นแดงจึงเครื่องเลยค่ะอยู่พุ่งเพิ่น
เออ
พระสังกระจายห้าเจ็ดเจ็ด
<laughs> เออ
โอ้ แสดงว่าสร้างเสือบ่เสือตัวเนี่ย
เออ
ว่าไง
ฮะ
เออ
พี่
เออ
จากจากขึ้นกันมาหาหาเสียงเพิ่นสิ
โอ
โอ้จากเพิ่นไป้หาเสียนหาเจ็ดเจ็ดเพีย
ห้าเจ็ดเจ็ด เอฟ ซี ครับ
แต่พ่อปู่ว่าสิมาตรวจตาสร้างเสือบ่ก็น่าว่าซั่นว่าสร้างสีเสือบ่
<laughs> เออ
โอ
เจ็ดเจ็ดครับเอฟ
้
ซี ครับ
ความสูงค่ะความสูง
อืมความสูงนะคะแม่ครูเนาะ
ค่ะความสูงของคนหาเจ็ดเจ็ด
เหตุงานนะครับเนาะ
สวยไหมสวยป่ะ
สวยสวยสวย
สวยจริงๆ
สวยงาม
อืม
ค่ะ
องค์
ตั้งแต่
ใช่
ยะองค์ย่าง
บ่ลงหยังก็สวยแล้ว
แอดลงจากรถ
สวยงาม
อืม
มาก็เห็นโอ้
ฮะ
เออ
แม่ครูต้องบอกว่าปูจะว่าคืออะไรอืม
ขีดต้นทุนเนาะ
ช่างเสยก็หลบอยู่ด้านโน้นไปหาแม่ครู
อืม
เออสร้างสวยเลย
เออนึกว่านอนหลับแม่ครูบอก
ว่าจะนอนรับแล้วมาตรวจตา
อืม ไปขอส่องให้เอฟ
เห็นไปแบบนี้
ซี หน่อยพ่อไหวโอ้ยอย่าลุก
อย่าลมนะ
พ่อไหวพ่อ
เออ
พ่อไม่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มากเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ใจเย็นใจเย็น
อ่า
พ่อไหวหน่อยนะคะ
เออ
กำลังจะล้มทุบองค์ปู่สังกัจจายแล้ว
เกือบล่มเนาะเนาะ เออ นี่มาตรวจตาเบิ่งมาสั่นปูโอ้ย
ได้ ดูหน่อยนะคะ
งามสร้างสวยบ่ได้สวยเลยปูเอ้ยเลยมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
อืม อยู่ด้านหลังโอ้ด้านหลังกำลัง
มายามใดมีแต่สร้างสวยเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
อืม
กำลังจิ้มผมนะครับจิ้มจิ้ม
เออ
อืม
พี่ ฮ้อนฮ้อนปานใดก็เสยว่าซั่นสมคือซั่น ฮ้อนปานใดก็เสยอยู่ เฮ็ดได้เสย้ตัวนี้
โอ เป็นไปเสียเลยเรา
ครับผมเนาะ
งามหลายเนาะมาให้เนาะ
ครับผมงามโอ้เนาะ
สวยงาม
องค์แบบเมตตามากเลยนะมาพูดเนาะ
อืม
ป้ายนี้แม่ครู่ก็ไปสร้างแล้วมันบ่นี่นี่นี่
อันไหนค่ะ
ครับผม
ความความกว้างสามสิบสองความยาวห้าเกียรติแม่นบ่สร้างสวย นั่นมันบอกไปสร้างละเดลืมเบาลง
อืม โอ้หาเจ็ดมาแล้ว
ห้าเจ็ดมาแล้ว
ว่าหาเกณฑ์คนบอกไปหมดก่อนพุ่น
ชมองค์ปู่ไปกับแม่ครูนะคะเดี๋ยวแม่ครูจะพาเดินดูองค์ปู่
สร้างมันกำลังดำเนินงานอยู่ค่ะ
เพิ่นเขามาส้มหลายบารมีหลายเนาะครับเนาะ
อืม
ก็คือโบสถ์นะครับเนาะที่เพิ่นสิบูรณะใหม่
โอ้บูรณะใหม่แล้วค่ะมา
โอ้ ใส่ อืมเพิ่นกำลังอันอยู่เพิ่นกำลังสิมัน
กำลัง
ครับผม
อันนี้กับประตูหน้าต่างอย่างนะครับว่าอันไหนชำรุดเพิ่นก็สิเอาออกนะครับเด้อ
อืม นี่ล่ะเพิ่นสิบูรณะเฮ็ดใหม่ค่ะ
อันไหนบ่งามเพิ่นก็สิบอกเพิ่น
อืม
ตั้งใหม่เบิดพุ่นล่ะค่ะ
มานะครับเนาะเพิ่นสิเอาแตะของงามมาใส่
สร้างอยู่ด้านหน้าปะเฮามาทางพี่ป่ะ
ไปค่ะ
สร้างมันกำลังทำงานอยู่
เออ โอ้นี่เด้สร้างเพิ่นกำลัง
ครับอันนี้ครับระวังเลยนะครับพุ่งหัว
หืม
หัวนี่
เมตตามหานิยมผมพ่อไว้เขา
โอ้
โอ้
ออกมาหน่อยพ่อไว้
โอ้ไม่ไม่เป็นไรครับเรามาดี
อย่าไปไกลเด้อพ่อใหญ่ไหวเลยสิได้ครับ
แล้ว แล้ววิ่งป่าลาบ
วิ่งป่าลาบนะครับ
รีบอยู่กดไลค์กดแชร์ให้พ่อไว้เป็นกำลังใจให้หน่อยเดี๋ยว
<laughs> เออ เออ
ครับผม
จะล้ม
อ่ะอันนี้นะคือ
ขากล้องล้มสักกัน
อันนี้นะถึงขังครับ
เออ
เออเออที่ว่าจะเฮ็ดรูปองค์ ปูเนี่ยก็คือนี่เนาะแม่คู่เนาะโอ
ค่ะแม่นแม่นองค์องค์ปู่ นี่ล่ะค่ะองค์ปู่เทปู่เทศทองนี่ล่ะค่ะเพิ่นสิให้เพิ่นวาดสีให้ใหม่
้
โอ
อืม้
ครับ
เพราะว่าเป็นแต่รุ่นแรกเลยนะนี่มาเอง
ทำใหม่ ค่ะรุ่นแรกแล้วเนาะ
อืม
โอ้
ธรรมดาเด้
อืม
จนมันเพิ่นลึกไว้แล้วเนาะ
เออ
เพิ่นน่ะเพิ่นก็สินั่นใหม่ทางใหม่
นี่นะคะ
ปูใหม่กับปูกระเบื้องทางสีรอบนอกข้างนอกนำนี่เกียร์ข้าง
ครับผมโอ้
ฮะ
นอกมอง
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเหมือนมาครับ
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
เบื้องเหมือนนะครับที่ครับ
อืม
เอารวมส่วนส่วนส่วนมากครับ
กำลังเริ่มเขาเริ่มที่เด็กเขียนใหม่พ่อเขาเอิ้นหยังก็พ่อนี่จังซี่
นะครับ
เขาเอิ้นอีหยังก็นี่มองสีนั่นเนาะ
ใบละกาช่อฟ้า
เอ๊ะช่อ
ฮะ
ช่อฟ้า
ฟ้า
ว่า
ช่อฟ้ามาไง
เจ้าฟ้าก็จะยกมัน
รอด
ฮะ
รอดออกห้าเดียว
โอ้
รอดรอดเก็บออกมาอยู่น่ะ
บูรณะ โอ้โอ้โอ้ค่ะ
ตัวอย่างนี้มันจะกินอยู่แย่ออก
โอ้มันกำลังเฮ็ด
อันนั้นนี่ตามมาสองตัวทางหน้าได้อยู่ตรงหน้าพ่อ
เก้า แต่
ไม่
เนี่ย
เดี๋ยวเขาลงตัวนึงกัน
ใกล้
กำลังลง
เดี๋ยวลงกันเลย
เขาจะเอาลงแล้ว
เออ
ครับถอยมาก่อน
โอ้พอเดี๋ยวลงมาบุ
เออ เดี๋ยวลงมาบุญแล้วนะ
บ่กล้าเด้อ
กำ
<laughs>
กำลังเสียวลงอยู่บ่กล้าไป
ลังเสียวลงอยู่
โอ
ใกล้แล้ว
้
เออ
เนี่ยเหรอเพิ่นว่าอันนี้ถ้าเพิ่นบ่ช่อช่อฟ้าน่ะ
บรรยากาศที่วัดภูเททอง
ครับผม
เจ้าฝ่าเพิ่นกสิมาเฮ็ดไม้เฮ็ดให้งามนะครับ
เพิ่นสิเอาลงนี่จังซี่นี่
เอฟซี
แม่นเลย
ครับเนาะ
โอ้มากันเวลาพอดี
อ๋อสำหรับเจ้าฝ่านะครับเด้อเอฟ
ค่ะสิได้เฮ็ดใหม่นี่
ซี
อืม
อันเพิ่นเอิ้นช่อฟ้า
โอ้นี่สำคัญเลยครับสำคัญอยู่
ยัง เออทั้งใบไม้เอียงใบ
เนาะพอไว้เนาะ
แม่นครับ
ดีกาทั้งเอียงเพิ่นนี่แม่นหมดเลยนี่เพิ่นสิได้อันนั้นออกใหม่หมดนี่
โอ้
โอ้
โอ
ลงเลย้ อ่ะ
มาแล้วครับ
อืม
ตกใจเบิด
คนจะลงบูรณะใหม่ครับผมเนาะประเทศ
ครับ
เออนั่นล่ะเพิ่นเลยบูรณะใหม่
ใหม่
ว่ามันของบอก
<laughs>
เนาะ
เออ
เดี๋ยวใกล้ว่าอยู่ยังว่า
โอ้ ยครับ
เออบทจังซี่คือได้
ครับผมเนาะ
แข็งแข็งมักคักมัน
สร้างเพิ่นสิได้เฮ็ดดีๆแม่นบ่
อ่าสำหรับอ่าสิงห์ก็สิไว้ทางขึ้นทางทางเข้าโบสถ์เนาะครับเนาะแม่ครู
แม่นสิง วันนี้เพิ่นสิเปลี่ยนออกจากกันนาคน้อยเป็น
โอ้ครับผม
ครับผม
สิงสีดำ
อ่า
ค่ะ สิงสีดำสีนี่เพิ่นสิสิทาใหม่หมดค่ะ
ทางหน้ากับทางหลัง
ครับ
บ่แม่นสีนี้เด้อค่ะสิเปลี่ยนไปจากสีนี้เป็นสีออกสีแดงสีเหลืองจังซี่นะคะ
อืม โอ้
ครับผม
สีทองทอง
โอ้ครับ
สิแปลกตาว่าเท่าไปเฮ็ดแล้วสิแปลกตา
อืม อืม
นี่แหละสิสวยงามขึ้น
ครับผม
กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะมาเฮง
ค่ะปรับปรุงเพิ่นว่าก็ซ้ำเฮ็ดใหม่นั่นล่ะว่าซั่น
เนาะเออ ครับผม
ฮอดยากก็เฮ็ดใหม่
ซ้ำ
เนี่ยแต่
พุ่นล่ะบ่
อืม
ช่อฟ้าก็จะลงมาเคลือบไหม
คือได้ลงมาหมดเนี่ย
อืม
เฮ็ดไหมโอ้กำลังกำลังยกออกอยู่
ได้ลงหมด แต่ว่าก็บ่แม่นแล้วง่ายแล้วแล้วเฮาเฮ็ด
อืม
อืม
ห้อยขี้ฝ่าคือหยังเนาะขี้ฝ่าน่ะเนาะ
บูรณะซื่อๆมันคือสิแพงแท้ผู้ลางคนผัดว่า
ฮะ
เบิ่งเอาเด้อครับ
เนาะ
เอฟซีกับขี้ฝ่า
ที่แท้มันบ่แม่นน้อยๆเด้
อืม
อันกำลังไหลมานะครับ
มันหลายอยู่
ปรุงหลายอย่าง
ปรับปรุงหลายอย่างพุ่นเอาออกบ่ธรรมดาทั้งอิหยังก็ใบ
ครับผม อืม
ดีกาอิหยังเพิ่นนี่ล่ะนี่เห็นบ่
เป็นวัดเก่าวัดแก่ค่ะ
เพิ่นสิรื้อออก
เจ็ด
อืม
ห้าครับ เอฟ ซี
อ้าวยังไงไปไหม
เอาแม่นหยังอีก
เจ็ดห้าครับ เอฟซี
เออ
ครับบ่ครับเอฟซี
เอาสิบ่มาแต่งวดก่อนได้ล่ะฮะ
ครับ โอ้ครับผมเห็นบ่ครับ
วันมาอยู่บ่น้องวัน
อ่า ตั้งวายอยู่แบบวัน
<laughs>
วัดอีกวันคือ
นั่นเห็นครับเลขหายชัดแล้วครับเลขหายชัดแล้วครับเลขเจ็ดละลายแล้วเลขหายชัดแล้วครับ
บ่ได้บ่ได้ใส่ตะวัน
โอ
เออ้
บาทนี้
บรรยากาศท้องฟ้า
อ้าวละ
เอาบรรยากาศ
ครับผม
ครับ
ท้องฟ้าหน่อย
ช่องฟ้าอยู่หลังโบสถ์นะครับเด้อ
โอ
เยี่ยมเล็กกับพ่อถือว่า
้
อ่านละลายไปแล้วครับเจ็ดกับหา เจ็ดกับหาละลายแล้วครับ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นมันบ่
เห็นบ่ โอ้
อืม
ขนหัวลุกเลย
อืม
โอ้
อืม
บ่น่าเชื่อว่าสิเป็นร้อยมาเห็นเป็นเจ็ดหาเนาะ
เออ
เออแล้วหายไปเลยมันบ่พอ
อืมเพิ่งเห็นเป็น ละหายแล้วบัดนี้
อืม
<laughs>
โอ้เมตตามหายมอยู่ทุกทิศแต่พอไว้ห้ามไปใกล้โบสถ์เด้อ
โอ้
มันขึ้นหลาย
แม่นบ่สิได้แล่นบ่
เพราะว่าเพิ่นสิทาสีใหม่เด้เพิ่นก็เลยเฮ็ด
เอ๊ะว่าเมตตานี่คือสิได้แล่นเนาะ
เคลื่อนพุ่นเด้เพิ่นกำลังเคลื่อน
ปกติพ่อไว้ก็ได้เรียนเรียนอยู่เลยเนาะ
คือได้แล่นอยู่เรื่องเมตตานี่นะครับ
เบียดตาใหญ่แล้วตะเตี้ย
เมตตาจะแล่น
เมตตา
เพราะว่าเพิ่น
เออ
ลูกหลานเด้อเตี้ย
กำลังจะลงสีใหม่น่ะนะ
ครับอืม
ได้เรียนเด้อเตี้ย
เออเพิ่นกำลังจะลงสีใหม่เพิ่นก็เลยต้องไม้น่ะวิ่งอยู่นู่น
เออ เออ อ่า
เออ
อย่านะ
ครับบรรยากาศ
คือเลขหยังหั่นน่ะ
อืมพิจารณาดู
เออคือเลขเจ็ดเบิ่งเทิงหั่นน่ะ
อืม
ตัวเทิงคือเลขเจ็ดเด้
อืม
ตัวล่างสุดคือเลขห้าเห็นบ่
อืม
โอ้แต่ก่อนพ่อไอ้กระท่วงที่ได้เลขเจ็ดกับเลขห้าเด้
อืม
อืม
คนสิมาอีกสิพ่อไว้
นั่นแหละ
จ้างว่าท่วงฟ้าก็มาเจ็ดกับห้าอยู่นี่ก็มาเจ็ดกับห้าอีกครับ
อืม
บ่เนี่ยเลยเนาะ
โอ้บ่แน่นะครับ แม่นแม่น
เอาละครับเราก็คือบรรยากาศอยู่อ่า
อ่าบรรยากาศ
ว่าบ่สิท่าให้ใหม่หมดเพราะว่าเพิ่นบ่ท่าเพิ่นว่ามัน
องค์ปู่นะครับเนาะสังกระจาย องค์ปู่สร้าง
เจ็ดเอฟซีเบิ่งแก่
อ่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ครับผมเนาะ
ที่ไปตัวตาก็คือเห็น
เห็นบ่ครับ เอฟซี
มันก็หลายอยู่บ่ได้เพิ่นเฮ็ด
เจ็ดเจ็ดห้าแล้วมาหาเองห้าเจ็ดเจ็ด
อ่า ห้าเจ็ดเจ็ดครับผมไปตรวจตาเนาะครับ
แม่นค่ะ
อืมตรวจตาเห็น
อ่า
ราคา
เฮ็ด
หาเจ็ดเจ็ดเนาะ
อ่าเฮ็ดสอนสี่ขึ้นนี่
เออ
ทำสองสี่
พอไหว
ค่ะ
แม่นสองสี่ขึ้นอีกก็
ขึ้นนะ
สี่ขึ้นดิ
หา เออสี่ขึ้น
สี่ขึ้นไม่ก็จะบ่ขึ้นบนบ่พี่น้องงั้นทางใด
โอ้ยสามตัวก็บ่
เพราะว่า เพิ่นบ่ได้เว้าถึงหยังเพิ่นเว้าถึงแต่องค์ปู่สังกัจจายมื้อเช้านี้
<laughs>
แม่นแม่นแม่น
ครับผมเนาะ
ตัวตา
มาตรวจตานะครับเนาะ
มาตรวจตาองค์ปู่สังฆจาย
แนมขึ้นไปก็เห็นมือเกิ่งเลย
แม่น
อืม
แดกยิ่งครึ่งอยู่บัด
เรียงจึงเครื่องอยู่พี่น้อง
พาผู้ชมมาฟังขอให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เพราะว่าเป็นตัวตายแล้วแอดก็เห็นแต่ห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
มาหมายเองเนาะ
<laughs> ครับผม เอา
อ่าไปตามมหาเฮงออกไป
ขอให้โชคให้มานนะครับเด้อ
ขอให้โชคให้มาน
บัดนี้มาวัด
ท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ
ครับเนาะ
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้เอาไว้ไหว
อ่า
นี่คือบรรยากาศล่าสุดพี่น้อง
บัดนี้เพิ่นสิซื้อให้
โอ้เมื่อวันนั้นที่เรามาลำนี่ไอ้นางลำ
ค่ะนี่
ปูว่าบ่อันพื้นบ่งามหลายปูว่า
ค่ะบัดนี้ สิได้เฮ็ดใหม่เด้อค่ะสิได้ปูกระเบื้องใหม่เด้อค่ะ
โอ้
เพราะว่าอันมือเขามานั้นเป็น
คอยเฮ็ดค่ะ
ปูเต้นบ่แซ่บปูว่า
อืม
โอ้
ได้หยอก
เพิ่นยองเอาเพิ่นก็ยันหลุมเนาะ
อืม
เออปรับใหม่
โอ้
ครับผม
ก็คือลงลงลงหินเหล่าไม้
ครับ
ตรงที่พ่อไว้ยืนอยู่นะคะก็คือมือที่นั่งล่ำเพิ่นล่ำเอาไว้
แล้วลง
เพิ่นเพิ่นสิได้ย่างขึ้นง่ายๆเนาะ
ปูตาเลยบ่ยางเลยมื้อนั้น
อืมอืม
ปูตาเพิ่นบ่ยางเลย
เออครับผม
เพิ่นยังบ่ถนัด
แม่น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 เอา ไปรอติดตามไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
คนนะครับเด้อ
สำหรับที่วัดปูเทท่อง
สำหรับปูตาเนาะปวดตาผู้นี้นะครับเนาะ
วัดตาก็ได้ห้าเจ็ดเจ็ดนะพ่อไว้สอนชี้ขึ้นนะคะพิจารณาดูค่ะ
อืม อ่า สี่ขึ้นได้ครับเด้อเออ
ห้าเจ็ดเจ็ดขึ้น
เออสามตัวพี่น้องเอ้ย เออ
เล็กมันยาวกว่าครับที่เจดีย์อยู่เก้าบ่ขาด
โอ้
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ นะครับเนาะห้าเจ็ดเจ็ดซ้อนสี่ขึ้นนะครับเนาะ
งามบ่
นะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลย
นะครับเนาะบรรยากาศรับกัน แม่คู่เดินทางมา กับสายบุญครับผมเนาะ ตามนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ